ไปพูดคุยกันกับทางด้านอุ้ยคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ค่ะ กรรมการผู้จัดการสถาบันการลงทุน คิว ไอ คิว พี ค่ะ บริษัททรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชนค่ะ สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับคุณนุ้ยครับ
ค่ะพี่นิพนธ์วันนี้ตลาดก็
เจ้าเจ้า
ปิด ใช่
เจ้าเจ้าไม่ไปไหน
เจ้าเจ้านะคะ
เจ้าหุ้นก็เหมือนเดิมสลับตัวขายสลับตัวขึ้นนะ
เจ้า อ่า ค่ะ
เมื่อวานเราแนะนำให้ให้ขาย ดี แท็ก เนี่ย
ค่ะ
วันนี้ก็ลง
ลงแล้ว
ลงก็ไม่ได้ลงไปไหนหรอก
อืม
แต่มันมีสัญญาณขายเราก็ต้องขายเนาะ
ดีแท็ก
นะครับก็ลงไปไม่มากหรอกเนี่ยตามดูเทคนิคไปนะขายแล้วก็รอซื้อคืนแบบนี้แหละนะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตัวไหนลงมาก็ซื้อกลับ บี ซี เอส วันนี้ลงก็ซื้อกลับไม่หลุด สิบหกหนึ่ง อะไรเงี้ยนะ
บี ซี เอช
เขาวนตัวก็แบบนี้แหละครับวนไปวนมาวนไปวนมานะครับ
ค่ะ อือฮึ
ตลาดยังไม่ลงนะครับ
ค่ะ
คนก็อยากรู้แล้วพรุ่งนี้ตัวไหนจะขึ้นเนี่ยไม่ไม่มีประโยชน์หรอก
<laughs>
มันไม่มีประโยชน์นะซื้อตัวที่ลงนะครับ
ให้ซื้อตัวที่ลงนะ
ตัวที่ลงก็ต้องเลือกหุ้นที่มัน ฝรั่งเล่นกองทุนเล่นรายใหญ่เล่นนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้แก่หุ้นต่อไปนี้ ซี พี แอล ไอ วี แอล พี ที ที ซี ปตท หุ้นขนาด
หุ้นรัฐวิสาหกิจใช่ไหมคะ
ก็ใช่
ใช่ไหม
ก็ไปงั้นเดี๋ยวก็ ค่อยๆไปเรื่อยๆสุดท้ายเดี๋ยวมันก็เฉลยเองว่าหุ้นจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วหุ้นอะไรที่ขึ้นนะ
ค่ะ อือหือ
นะครับ ไม่ต้องไปกังวลยิ่งวิ่งไป ยิ่งเราวิ่งนะฮะก็ยิ่ง
ค่ะ
สะดุดขาตัวเองนะฮะ
อือหือ
เทรดเป็นก็เทรดเทรดไม่เป็นก็ ก็ถือนะฮะก็หุ้นยังขึ้นต่ออยู่นะฮะ
ค่ะ
ขึ้นเสร็จแล้วหุ้นที่เราถือมาก็มีสองอย่างถือแล้วไปแล้วไม่ขึ้น เมื่อภาพรวมตลาดลงก็ลงก็ขายนะฮะ
ค่ะ
เพราะมันยากไง
อือหือ
แต่เราเองก็จะอยู่ในหุ้นที่บอกนะครับเราก็จะมีท็อปมีสผ
ท็อป
มี อี เอ มีกราฟอิเล็กทริก มี ซี เค พี มี บี ซี เอส นะฮะ
ค่ะ
ก็มีหุ้นไม่กี่ตัวหรอกนะฮะสิบตัวก็พอแล้วนะครับดูจังหวะนะฮะ ตัวไหนขึ้นก็ขายตัวไหนลงก็ซื้ออย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ครับส่วนทีเฟกมันก็
ทีเฟก
งองแงงงองแงงนะฮะหลุดก็ไม่หลุดนะครับ
<laughs>
เบรกก็ไม่เบรกก็สลับมันใช้เวรปรับฐาน
ไม่ไปไหน ค่ะ
ปรับฐานเสร็จหรือยังก็ ก็ยังไม่ ก็ ข้างล่างก็ยังมีกรอบลงได้นะอะไรเงี้ยนะฮะ นะครับ
อือหือ
เช้าก็ลงไปนะหนึ่งหกห้าแปดเนี่ย หนึ่งหกห้าสี่ก็ได้อะไรเงี้ยนะครับไม่ได้มีสาระเลยนะทีเฟกก็เป็นเด้ง
อือหือ
short เด้ง short ย่อ long นะครับแต่ใครจะเล่นขาเดียวก็คือรอขาย่อ
เด้ง short ย่อ long
long อย่างเดียวปลอดภัยกว่านะฮะ
ค่ะ อือหือ
ทองคำก็ รอ long นะฮะ
ทองคำรอ long
รอ long สำหรับคนที่ยังไม่มีแต่คนที่มีมาจากพันสองก็ถือต่อไปนะฮะ
ค่ะ โอ้โห
เป็นจังหวะของการถือหุ้นนะครับ ก็ไม่รู้พรุ่งนี้ว่าพรุ่งนี้เอาอะไรมาเล่นอีกนะฮะ
อือหือ
พรุ่งนี้อาจจะ ซี บี แอล Rebound เอ โอ ที อะไรเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
คือตลาดมันสื่อว่ามันยังไม่อยากลงนะฮะ อยากขึ้นอยู่นะ
ตอนนี้วอลลุ่มก็สี่หมื่นเจ็ดนะพี่นิพนธ์ก็ถือว่า
สี่หมื่นเจ็ดก็ประมาณสักห้าหมื่นพอๆกับเมื่อวานแหละ
ห้าหมื่น อ่า
เมื่อวานก็ห้าหมื่นสองใช่ไหม
ค่ะ
ครับก็ถือว่าลุ่มลดลงแล้วรับหลักก็หนึ่งหกห้าห้านะฮะ
รับ
หนึ่งหกห้าห้าหนึ่งหกสี่สอง
ค่ะ
แนวต้านก็หนึ่งหก หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ด
หนึ่งหก หนึ่งหกแปดแปด
ค่ะ
หนึ่งหกเก้าเก้า
อ๋อ
ว่าไป
เป็น
ว่าไป
ค่ะพี่
ก็หลักง่ายๆคือตัวที่ลงก็ซื้อ
อือฮึ
พี ที จี ซี ลงอ่ะลงก็ซื้อ
พี ทีจีซี
บี ซี เอส ลงลงก็ซื้อไม่มีหุ้นตัวไหนเจ๊งหรอกครับหุ้นพวกนี้นะฮะ รับรองกิจการมันไม่เจ๊งแน่นอนนะครับแต่การขึ้นลงเป็นธรรมชาติของมันนะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ครับโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ บี ซี เอส คงไม่ได้เจ๊งไปในวันเดียวอะไรเงี้ย
ค่ะ อี เอ อ่ะพี่นิพนธ์
เพราะมันก็ขึ้นมาเราขายไปที่สี่แปดเจ็ดห้านะครับหลุด
ค่ะ
เราก็ลงไปซื้อกับสี่หกห้าสิบ สี่เจ็ดก็ถือต่อไปนะฮะ
ถือต่อนะคะ
ใช่ให้ดูพื้นฐานหุ้นเราจะเห็นว่าหุ้นที่ผมแนะนำมาในสองสามปีเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเรากลับไปดูตัวเราเองว่าเราเล่นหุ้นแล้วเรากำไรหรือขาดทุนนะแต่หุ้นที่ผมแนะนำมาในสองสามปีที่ผ่านมานะ
ค่ะ
ไม่มีใครขาดทุนหรอก
อืม
แต่ก็ไม่ ถ้าถ้าเข้าถูกเลยเมื่อสองปีที่แล้วสามปีที่แล้วก็หุ้นสผนะฮะ
ค่ะ
ปตทพวกนี้นะครับพวกกลุ่มน้ำมันนะตอนนี้เราก็ยังอยู่ในกลุ่มน้ำมันอยู่นะ
กลุ่มน้ำมันอยู่นะคะ
น้ำมันเล่น rebound นะครับ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะฮะไม่รู้จะแนะนำอะไรมันเหมือนกับแนะนำไปมันก็เหมือน
<laughs> ค่ะ เหมือนเดิม
เหมือนกับไป มันเหมือนเป็นคนแจกไพ่อะนะฮะ
อือฮึ
ถ้าจะบอกว่าอ่าหลับไปงี้แล้วควรซื้อหุ้นอะไรมันเหมือนคนแจกไพ่เดี๋ยวไหม
ค่ะ
เหมือนไปเชียร์ให้ให้ให้คนเข้ามาเล่นหุ้น
อืม
ซึ่งจังหวะตลาดแบบนี้มันจะหุ้นมันจะเปลี่ยนตัวเล่นตามข่าวนะฮะ
ค่ะ
นะครับซึ่ง บางคนก็ไม่เข้าใจนะฮะ
อือฮึ
นะครับบางคนไม่เข้าใจ
อือ
ไม่เข้าใจไม่ถือว่าไปเป็นตุเป็นตะนะฮะกับเรื่องการควบรวม
ค่ะ
ที เอ็ม บี กับ ที แคป ว่ามันจะต้อง เราไปพันเรื่องราคามันจะขึ้นไปเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นอะไรเงี้ยนะ
อือฮึ
ก็อาจจะขึ้นแค่สองบาทห้าสิบมันก็ไม่ขึ้นแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วก็ลงมาที่เก่าก่อนควบรวมอีกก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่าเออรู้ข่าวแล้วเราจะรวยไม่ใช่นะครับ
อืม
ก็ก็แบบนี้แหละนะ คนอยู่ตลาดมานานเขาฟังผมพูดก็จะรู้เรื่องนะ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ส่วนที่เพิ่งเข้าตลาดมาก็ศึกษาหาความรู้ไปนะครับ
อือฮึ
เล่นก่อนก็ได้นะครับแล้วถ้าไม่ชนะก็ก็กลับมาเรียนนะครับ
ค่ะ
อืม
ก็
แต่ก็จะมีผลเสียอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าแก้ไขจริตไม่ได้
หาความรู้ก่อน
แก้ไขไอ้ที่โดนตลาดทำไม่ได้นี่มันก็จะ มันก็จะ เสียหายตลอดชีวิตนะมันจะกลับมาเล่นลงทุนอีกไม่ได้เลย แต่ถ้าไปเรียนเรียนมาก่อนนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ค่อยๆหัดทำอะไรเงี้ยนะฮะแล้วทำเป็นก็ค่อยเล่นนะครับ
ก็ยังไม่สายอืม
แบบเล่นแบบง่ายๆขึ้นขายลงซื้อง่ายไหมง่ายครับถ้าคุณเรียกหุ้นเป็นรายตัวคุณไม่สเปซสปะหุ้นนะ
ค่ะ
แล้วคุณดูเทคนิคเป็นนะครับคำที่ผมบอกว่าลงซื้ออย่าง บี ซี เอส ลงเนี่ยคือเพราะมันลงมาเยอะละก็ไปซื้อ
อือฮึ ค่ะ อืม
ไม่ใช่ว่า ซี พี โอ เพิ่งลงหรือว่า ดี แท็ก เพิ่งลงวันเดียวแล้วคุณไปซื้ออย่างเงี้ย
อือฮึ
อันนี้คุณก็ขาดทุนนะฮะ เพราะฉะนั้นคำว่าขึ้นลงเนี่ยนะครับง่ายฮะ มันง่ายนะครับ เนี่ยเส้นแบบง่ายๆขึ้นขายลงซื้อง่ายไปไหมง่ายฮะแต่คุณต้องรู้มีวิชาแล้วก็เลือกหุ้นก่อนแล้วก็เอาวิชาเทคนิคไปเล่นนะมันก็จะง่ายนะฮะ
ไง ค่ะ
นะครับไม่งั้นมันจะยากนะครับ
อืม โอเค
ตอนแนวนี้นะครับ
ประมาณนี้นะ โอเค
ใครเรียนรู้ก็เรียนรู้ไปใครที่เรียนรู้มาแล้วเจ็บมาแล้วนะฮะก็จะฟังรู้เรื่องนะครับ
ค่ะ
คือตลาดหุ้นที่มันไม่ยากเลยหรอกนะครับมันยากที่เราเลือกหุ้นนะฮะ
อืม
เลือกหุ้นให้ถูกตัวสองก็คือเลือกจังหวะของการซื้อให้ถูกต้องนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องเลือกความเสี่ยงนะครับว่าเราเสี่ยงได้แค่ไหน
อือฮึ
นะครับโดยที่เราเพิ่งเข้ามาตลาดใหม่ๆหรือจะเป็นเซียนนะฮะ
อือฮึ
ยังฟังคนอื่นอยู่เอายังฟังรายการอยู่แล้วกันนะฮะ
<chuckles>
แต่เราถ้ายังฟังคนอื่นอยู่ก็แสดงว่าก็ยังหรอกนะฮะยังขาดทุนอยู่ล่ำไปนะฮะ กำไรก็ไม่จริงหรอกนะจนวันหนึ่งที่คุณไม่ฟังใครเมื่อไหร่นะฮะ
อืม ตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง
เราก็เริ่มลงทุนเองเป็นมีหลักการของตัวเองนั่นแหละนะฮะแต่มันก็ต้องเริ่มจากฟังก่อนนะ
ค่ะ อืม
ต้องเริ่มเริ่มก่อนเสมอนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ศึกษาเรียนรู้ไปทุกศาสตร์มันมีศาสตร์ของมันนะฮะ
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรมันมีศาสตร์ของมันจริงๆนะครับ
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่า core business นะ core ของมันนะฮะหุ้นมันก็เป็น ศาสตร์ง่ายๆฮะเล่นกับความโลภความกลัวของคน นะครับซึ่งสองตัวเนี้ยมันเป็นสิ่งที่มนุษย์แต่ละคนเนี่ย ควบคุมได้ยากนึกออกไหมฮะ
อือฮึ
ควบคุมกับความโลภความกลัวได้ยากนะฮะเรียกขาดสติแล้วทำให้ขาดทุน แต่คนส่วนใหญ่ก็มันตลาดที่ไม่มีกำไรหรอกนะฮะขาดทุนเท่านั้นนะ
ค่ะ
เขาบอกร้อยคนขาดทุนเก้าสิบกำไรสิบคนนะฮะ
โอ้โฮ น้อยมากเลย <chuckles>
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าลงขายขึ้นซื้อไง อย่างน้อยคนที่ลงซื้อขึ้นขายก็ยังดีดีกว่านะครับ
ค่ะ
อ่าลงยังไงลงนานๆเขาเรียกเล่นเป็นรอบ
อือฮึ
นะครับ เรียกเล่นเป็นรอบลงมาเจ็ดแปดวันซื้อทีนึง ขึ้นไปเจ็ดแปดวันขายทีอันนี้เขาเล่นเล่นเป็นรอบ ลงมาเป็นปีซื้อทีหนึ่งขึ้นไปเป็นปีขายทีนี้ก็นี่เขาเรียก
ค่ะ
run trend นะฮะ
อืม
นะครับแต่ที่เล่นกันเสียหายคือ วันนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนลงฉันก็ซื้อนะฮะ
ค่ะ
ไม่รู้ว่ามันอยู่ในเทรนอะไรเป็น uptrend เป็น downtrend หรือเป็น sideway trend ไม่รู้จะไม่สนใจลงว่าฉันก็จะซื้อนะฮะ
ค่ะ
เพราะฉันชอบฉันรักในหุ้นตัวนั้นเพราะว่ามันมีข่าวดีนู่นนี่นั่นเนี่ยอันเนี้ยเสียหายนะครับ ก็เข้าใจนะครับ
ค่ะ ประมาณนี้
ก็ก็มาช่วยนักลงทุนนะครับให้
<chuckles>
ให้อะไรนะครับให้ให้เข้าใจศาสตร์นี้นะฮะ
ค่ะ อือฮึ
ในศาสตร์ของหุ้นมันก็เป็นศาสตร์ของมันนะครับ
อืม
ส่วน ที เฟกนะครับ
ทีเฟก
ที เฟก เราก็ไม่ต้องไปดูระยะยาวหรอกนะฮะมันก็ดูแค่ว่าพรุ่งนี้จะขึ้นหรือจะลงนะฮะ มันจะลงก่อนหรือขึ้นก่อนนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็จริงๆแล้วถ้าติดแล้วเนี่ยนะฮะ ติดแล้วเนี่ยสมมติว่าผิดทางแล้วเนี่ย สุดท้ายแล้วมันจะมีโอกาสชนะไหม อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
มันบอกว่า ยังยังอยู่ฝั่งรองนะยังถือรองอยู่
ยังลองนะคะ
ใช่แต่คนที่เล่นสั้นก็คือถ้าชอบลองลองนะฮะ
อืม
ก็ต้องซื้อตอนที่มันลงแรงๆก็กล้าซื้อนะฮะ เด้งขึ้นไปก็ ก็ขายวันหนึ่งห้าจุดสิบจุดเนี่ยมันทำได้ตลอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทำไปประมาณสักสามวันก็จะงง ว่าตกลงเอาไงดีนะครับ
อืม
พอลองไปปุ๊บกะว่าเดี๋ยวขึ้นมาจะขายไม่ขายนะฮะกะถึงต่อนะมันลง
ค่ะ <chuckles>
มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะขึ้นเสมอในชีวิตจริงของเรา
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นทีเฟกมันก็เป็นตราสารที่เราต้องอดทนกับมันสูงนะฮะ
อืม
แต่มันก็ดีที่ว่าไม่มีใครมาปั่นมันได้นะฮะ
ค่ะ
ไม่มีใครมาทุบมันยาวๆได้นะครับเพราะว่าคนที่จะมาทุบทีเฟกก็ต้องมีหุ้นในเซ็ตห้าสิบเยอะ
อืม ค่ะ
คนที่จะลองทีเฟกก็ต้องมีเงินมาซื้อเซ็ตห้าสิบเยอะนะฮะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่สามารถที่จะสร้างระบบเข้ามาเพื่อที่จะควบคุมในการในการเทรดได้
ค่ะ
ระบบไม่ได้บอกว่าจะกำไรมันบอกว่าถ้ามันบอกให้ทำอะไรก็ทำให้นั้น
อืม
วันนี้มันบอกว่าถ้าใครถือลองมาให้ถือต่อไป
ให้ถือต่อนะคะ
ให้ถือต่อไปนะครับถ้าใครยังไม่ได้ถือมาก็รอมันปรับฐานแล้วกันนะครับสัญญาณลองทั้ง
อืม
ทั้ง การเสี่ยงเข้าไปลองก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ของรอบนี้นะฮะ
ค่ะ
สัญญาณที่เข้าไปลองครั้งสุดท้ายก็หนึ่งศูนย์เก้าสามจุดห้านะฮะ
อืม
หลังจากนั้นแล้วก็เป็นถือนะให้ถืออย่างเดียวนะครับ
ค่ะ อา
โดยดู stop loss ก็ก็อยู่ที่หนึ่งศูนย์แปดเก้านะอยู่ค่อนข้างที่จะลึก
หนึ่งศูนย์แปดเก้า ค่ะ
เอออยู่ค่อนข้างที่จะลึกนะครับแต่ถ้าจะ short against port ก็คือถ้ามันหลุดนะครับหนึ่งศูนย์เก้าเจ็ดก็ short against port ลงไปที่หนึ่งศูนย์แปดเก้าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือระบบมันจะบอกบอกแบบนี้นะครับว่า
ค่ะพี่
run trend ทำอะไร run trend บอกว่าให้รอเพื่อจะไป
อืม
short ข้างบน
ค่ะ
เพื่อจะเอาสองสามร้อยจุด
อือฮึ
บอกแบบนี้แต่แต่บอกว่าถ้าเล่นรอบบอกว่า
ค่ะ
ลองมาน่ะลองมาตั้งแต่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ ศูนย์ลองตามผมมาเนี่ยนะครับยังไม่เคยให้
ค่ะ
short เลยนะ
อืม
ยังถือ long อยู่
ค่ะพี่
นะครับระบบต้องบอกได้แต่ถ้าใครไม่มีอะไรเลยก็ วันนี้ก็ได้ short ย่อ long ด้วยจำนวนน้อยๆนะฮะ
อือฮึ
มันไม่ใช่พันสัญญานะครับอาจจะสิบสัญญาห้าสัญญานะครับ
สิบ <chuckles>
สิบสัญญาห้าสัญญามาจากไหนก็อยากจากที่ ที่ความสามารถของคุณนะ
ค่ะ
การระบบของคุณนะครับ
อืม
อธิบายได้แบบนี้นะครับมันไม่ใช่ว่ารู้ต้องไปรู้ตัวเลขว่าท่านหลอกตรงไหนนะฮะ
อ้าว ค่ะพี่
ก็ใครคิดว่าใครเก่งที่สุดนะในปัตตภีเรื่องของทีเฟกแล้วรู้เรื่องราคาเนี่ย
อะฮะ
ให้เขามาพูดทุกวันเลยนะฮะ แล้วเราคอยจดสถิติว่าเขาถูกหรือเขาผิดนะฮะ
<chuckles> ค่ะ
จะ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 ได้ข้อสรุปเลยว่าถูก
อือฮึ
สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อีกเก้าสิบ
โอเค
เก้าสิบเจ็ดจุดห้า ผิด
ค่ะ
ตัวเลขไม่มีทางเป๊ะ
อือฮึ <chuckles>
<laughs> มีการถูกก็ยังมากก็เก่งสุดนะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
อา โอเค
ก็แนวแนวนี้
ค่ะ ได้เลยค่ะ พี่นิพนธ์ขอบคุณข้อมูลมากๆนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ขอบคุณพี่นิพนธ์มากนะคะ
ครับ
เอาล่ะ ช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ